เป็นมนุษย์ก็มนุษย์เหมือนกันน่ะแต่ต้องมนุษย์แล้วเจอผู้เจ้าด้วยเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายไง เราเนี่ยไม่เจอแต่ยังเจอธรรมวินัยท่านเอาก็ยังดีถูกต้องไหมอ่าเราไม่เจอพระองค์ตัวเป็นๆน่ะใช่ไหม แต่เรายังเจอธรรมวินัยที่ท่าน ฝากเอาไว้ทิ้งเอาไว้ ซึ่งพระเจ้าบอกธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไป โดยการล่วงไปแห่งเราใช่ไหม นี่คือความไม่ใช่ง่ายที่มันจะประจวบกันในช่วงชีวิตของเรา ก็เลยว่าพวกเราไม่ ไม่ใช่ทำมาดีๆแบบน้อยๆอ่ะต้องดีมากนะ แล้วก็ไม่ใช่ชาติเดียวหรือสองสามชาติอ่ะต้องต้องเยอะอ่ะนะเพราะมันเวียนเกิดเวียนตายเวียนเกิดเวียนตายมันจะมาปะพบมนุษย์นะแล้วก็ตรงกับพระเจ้าเฉียดกัน สองพัน กว่าปีแต่ก็ยังมีธรรมะธรรมวินัยอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายไงใช่ไหม เนี่ยเหตุปัจจัย